ก็สาวแพงนี่เจวอนเนี่ยอ่าสบายดีสองสาวคนสวย
เป็นของ วัดเฮา เออ เรียกงานนั่นก็ขอจะไปอยู่
<laughs> ลงมาสอยกันเฮ็ดอยู่พอกินเนาะ
ลงมากับจนสวยพี่น้องเอ้ยเก่งหน่อไม้เจ้าก็จนสุกเลย
สวยแห้งสวยขนาดเลย สวยเป็นพิเศษบ่
อืมคนสวยบ่
ว่าว่า
บ่แม่นว่าสวยงามเด้
คนก็สวยตาเวนก็สวยก็เลยสวยนำกันเบิดบ่
ถือว่าได้จากแม่
เดี๋ยว
คนเหมือนลายเนาะ
แม่น
ว่าแล้วไผมาโม่แล้ว
ไผมาไผก็เมื่อ
ยามไร่ยามนาบางคนผัดเขายากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเฮ้ย
โอ้แล้วก็เมื่อโมแล้วก็เมื่อ
แม่น
พร้อมเพียงเพียงหน้ากัน
ไป ไปไปเบิ่งโมบุญและพากันโมบุญละ
โมแล้ว
อ๋อบ่ โอ้สบายดีเอ้ยคนงามป้าคืองามแท้คะจูนพูนอยู่เรื่อง
สบายดีสบายดี พาจะพูดบ่ก็พอขึ้นสิกาย
โอ้งามอหลีเทั้งแม่ใหญ่เทั้งหลานน้องเบลสบายดีลูก
สบายดีลูกสบายดีสบายดีกล้องเลยจ้ะสบายดีเพิ่น
เอ้ยหลาน เอ้ยหลานข่อยบ่เคยสบายด
ลงมาทางวัดทางว่า
ี
เว้าเรื่องการไป
สบายดีพี่น้อง
บวชพระ
ชาวบ้านที่
โด
บวชสงฆ์
สว่างเฮาเด้อพี่น้อง
ย
เนาะ
โดย
กำลังสิตั้งกองบุญออกพรรษาเลยพี่น้องเอ้ย
ให้มันโลกให้มันนาไอ้น้องเด้อ
โด
มื้ออื่นนี่
ย
แก่ชาวบ้านเฮานี่แหละได้ลงมา
ถือว่า เว้าเรื่อง
เต้าโฮมกันเฮ็ดบุญออกพรรษา
การ เหตุการไป
เฮ็ดบุญออกพรรษาบ่
ก็แม่น
โอ
ออกพรร้ษาลาพระเจ้าแล้วพี่น้อง
เฮาก็สละเวลานำกัน
โดย
ก็ได้พาทั้งเฒ่าทั้งแก่ทั้งบ้านทั้งเมืองอำนาจการปกครองก็พอได้ลงมาทำบุญหอยต้นหอยหยังและสิบวชนาคเลยนะสิบวช
เพราะว่ายิ่งใส่เฮาอยากได้ครูบาอาจารย์ เนาะ จังสละเวลาทั้งยากยากแล้วน้องเด้อ
นาคแน่เด้อสิบวชเอายาคูยาซ่าแน่มื้ออื่นนี่เออ
เออผู้ข้าผู้เว้าก็ยากเห็นความจำเป็นมัน
โดย
น้ำงัวน้ำควาย
โอ้
น้ำไห่น้ำหน้าน้ำเขาน้ำน้ำเขาซุกก็ได้
บวชเอาจัวเป็นครูบาเนาะ ให้เพิ่นมาอยู่
เขาลกเขาก้อย เห็นได้เฮาอยากได้
โดย
เออครูบาอาจารย์
โดย
ท่านก็รอฝากน้ำกันให้น้องเด้อ
โดย สาธุน้ำเพิ่นสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง
การ
ทุกหม่องทุกบ่อนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมช่อง ซาโบ ชาแนลเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ซาโบก็มาอยู่วัดพี่น้องเฮากำลังสวรรค์สิสว่างเฮากำลังสิไป เอ่อ เฮ็ดงานบวชเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ บวชเอาอัน จัวเป็น ครูบาเนาะพี่น้อง หรือ เป็นครูบาแหละพี่น้องเอ้ย ก็เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพาไปเบิ่งสื่อเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเนาะ ของ งานบวชในครั้งนี้เนาะพี่น้องว่ามีผู้ใดแน่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว ไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องแนวโฮมเฮาก็กำลังทยอยกันลงมาเนาะ ทยอยกันลงมา นี่ก็คือกองบุญกองบวชเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือสื่อเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเนาะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นเป็นเจ้าภาพงานบวชในครั้งนี้เนาะพี่น้อง ก็ เดี๋ยวสะโบสิขออนุญาตอ่านเนาะ ผู้เจ้าภาพผู้ที่หนึ่งคือแม่วิไล คำภูมณีวงศ์พร้อมครอบครัว ท้าว ท้าวแอลิด บุญภาวงศ์และนางวัน ระยา บุพภาวงศ์พร้อมครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ สาธุก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง โศกมันร่ำรวยมีแต่ความสุขความเจริญ เนาะพี่น้องเนาะปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมดังมโนรสปรากฏอยู่ในเมืองคนอย่าทุกข์จนเงินใส่เด้อ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้เจ้าภาพ จงเจริญเนาะพี่น้องบุญค้ำนำสู่อยู่ดีมีแฮง
อ่าก่อนอื่นกะขอน้อมไหว้คุณพระศรีรัตนตรัยแก้วหน่วยสาม อ่าขอนับถือพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ อ่าที่เคารพเบิดทุกอาทุกองค์ ก่อนอื่นกะเจริญพร อ่าออกตนญาติโยม อำนาจการปกครองสว่างสีสว่างเบิดทุกท่านทุกคน เนาะและกะขอกราบนมัสการทางพระเดชพระคุณ พระอาจารย์โทนเนาะอยู่ทางนครหลวง ที่เป็นหัวจักรหัวเรือเนาะ ในการตั้งกองบวชหรือว่ากองอุปสมบทของสมณเณรปอง โดยเป็นศรัทธาแม่นยุ่มแม่ ป้าบีไลคำมณีวงศ์พร้อมด้วยครอบครัวเนาะเพิ่นก็ได้เป็นศรัทธา กองบวชสมณเณรปองขึ้นเป็นพระภิกษุ ที่ว่าเราจะได้เดินทางไปอุปสมบทอยู่ ที่วัดพระธาตุโพนเนาะโดยเป็นอุปสาแม่น ญาทานคำเคนไสยสอนเนาะเป็นอุปสาสนั้นแหละอาตมาภาพเนาะในนามเป็นน้องของตัวป้อง หรือว่าเป็น ครูบาอาจารย์เนาะที่ ศิษย์สอนหามเฮียนให้ และก็เนาะมีแม่ป้าวิไลคำมณีวงศ์พร้อมด้วยครอบครัว และก็ท้าวเอริสเนาะบุภาวงศ์และนางวังละยา บุภาวงศ์พร้อมด้วยครอบครัว ที่ได้ตั้งเป็นศรัทธาตั้งกองอัฐะหรือว่ากองบวชสมณเณร ปองเป็นพระภิกษุเนาะโดยเป็นศรัทธาแมน เมป้าวิไล คำมณีวงศ์พร้อมด้วยครอบครัว ผู้ที่สองกับแม่นท้าวเอริส บุภาวงศ์และนางวัลละยา บุภาวงศ์พร้อมด้วยครอบครัว เนาะที่ว่าได้เป็นศรัทธากองบวชหรือว่ากองอุปสมบทอ่าสนั้นแหละอาตมาเนาะในนามต่างหน้าให้ออกตนญาติโยมสาวานศรีสว่างกับแม่นเนาะในนามต่างหน้าให้อ่ามอมใหม่หรือว่าครูบาองค์ใหม่ อาตมาก็มีความภาคภูมิใจดีใจเนาะที่มีเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ดังที่ได้กล่าวมามีจิตใจเหลื่อมใส ในบวรพุทธศาสนาเนาะ สุขอยู่ส่งเสริมเนาะผู้ที่ทำคุณงามความดีสนั้นในอาตมาภาพ ขอบอนเอาคุณศีลคุณธรรม คุณพระรัตนตรัยแก้วหน่วยสามคือคุณพระพุทธที่สูงร่ำคุณพระธรรมที่สูงส่งคุณพระสงฆ์ข้าเจ้าจงโปกเก่าให้เจ้าภาพเจ้าศรัทธา มีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะขอให้บุญรักุษาเทวดาคุ้มครองปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมดังมโนรสให้ปรากฏในเมืองคนยาถูกจนเงินใส
สาธ สาธ
แพ้สบายหุรือสอยเพชรพลอยห้อยสร้างปรารถนาอยากได้ยังขอให้ได้จังสันสมใจเจ้าปรารถนาอันวโรคาไข่วัดอายามาเบียดแนวเสนียดเฮหายามาไกลให้ภายนี้บุญกุศลส่วนนี้ขอให้เป็นชาติแก้วบัวทองงองนางให้สำเร็จความหวังดังมโนระนึกไว้สมใจเจ้าปรารถนาทุกประการเด้อโยมแม่ป่าวิไล
สาธุ สาธ
อ่าและก็โยม
ุ
อ่าไอแอริสเนาะและก็โยมเอื้อย
บุพายังนี่แหละ
บุบัลละยาเนาะ
บุพา
พร้อมด้วยครอบครัว อ่าขอขอบมุกขอบใจเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบใจไปยังพระเดชพระคุณ พระอาจารย์มหาคำโทนเนาะบุญโทน ผู้ที่ว่า เป็นผู้ ปรึกษาเนาะศูนย์กลางอปส สนั่นแหละข้าน้อยหรือว่าอาตมา ก็ขอขอบมุกขอบใจทางพระเดชพระคุณขออวยไส้ให้พรทางพระเดชพระคุณ จงเจริญในศีลในธรรมในบวรพุทธศาสนา เป็นโฮมโพโฮมไส้ให้ลูกศิษย์สานุศิษย์เป็นที่กราบไหว้ที่เคารพนับถือของออกตนญาติโยมชาวพุทธบริษัททั้งหลายขอให้พระอาจารย์หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเต็มไปด้วยโภคทรัพย์ทั้งสามคือมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติท้ายที่สุดก็คือนิพพานสมบัติขอให้อาจารย์จงมีแต่สุขภาพเข้มแข็งเนาะเป็นที่เคารพนับถือของออกตนญาติโยมและของลูกศิษย์สานุศิษย์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์
สาธุ
ขอไว้ใส่ให้พร ทางอาจารย์ให้มีแต่อายุวันนะสุขาภระและก็ขอขอบมุกขอบใจเนาะออกตนญาติโยม สาวานสีสว่างเนาะโดยเฉพาะกับแม่นโยมพอลำเงินเนาะผู้ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงอีกแห่งหนึ่งเนาะที่นำพาออกตนญาติโยม ภายในบ้านสีสว่างเนาะจัดแจงแต่งเครื่อง กองบวชหรือว่ากองอุปสมบทของสามเณรปอง อาตมาก็ดีใจขอขอบคุณขอบใจแฟนอ้ายเนาะที่ว่ามีออกตนญาติโยมอุปถัมภ์คำสู้สุขยู่เนาะเอาเป็นครูบาอาจารย์สนั่นแหละขอขอบคุณขอบใจทั้งอำนาจการปกครองเฒ่าแก่แนวโฮมยิ่งทรายหน่อยใหญ่ สาวานสีสว่างเมื่อทุกท่านทุกคนขอให้มีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคิดสิ่งหนึ่งประการใด ที่เป็นไปด้วยซ้อประกอบไปด้วยศีลโดยธรรมก็ขอให้ออกตนญาติโยมเจ้าภาพเจ้าศรัทธ จงได้ดังคำมาคำปรารถนาให้มีแต่อายุวันนาสุขาภราปฏิภาณธรรมสารสมบัติเนาะก่อนอื่นกะ อ่าขอสอนอ้ายเนาะอ่าออกตนญาติโยมเจ้าภาพเจ้าศรัทธา อ่าเพิ่นเป็นศรัทธาให้แล้วสนั่นแหละเฮาสิได้เป็นครูบาอาจารย์เนาะกะเบิ่งเนาะศึกษาหำเฮียนอ่าตัวใดหูตัวใดบ่หูกะถามพ่อแม่ครูบาอาจารย์หาความหูเข้ามาใส่โตเนาะเฮาสิเฮ็ดหยังทำหยังอ่าก็ต้องได้ปรึกษาหารืออ่าเฒ่าแก่แนวโฮมอำนาจการปกครองภายในบ้านสนั่นแหละกะภาคเนื้อภาคโตเนาะอ่าครูบาใหม่ อ่าที่ว่าจะอุปสมบทในตอนบ่ายนี่เนาะที่ว่ากำลังจะเดินทางไปวัดพระธาตุโพน อ่าสนั่นแหละกะขอขอบมุกขอบใจกะขอฝากเนาะฝากอ้าย อ่าให้เบิ่งให้แย่งเนาะตัวใดผิดตัวใดถือกะสร้างซ้อนเอาเพราะว่าเพิ่นเป็นครูบาใหม่อ่าสนั่นแหละกะขอขอบมุกขอบใจออกตนญาติโยมเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเนาะหลักๆก็เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเด้ออ่าโยมแม่ป้าวิไลเนาะ คำผู้มานิวงศ์พร้อมด้วยครอบครัว
จากประเทศยู เอส เอ
และกาพ่อออกแอริสเนาะพร้อมด้วยครอบครัว และกาแม่ออกวันละยาเนาะพร้อมด้วยครอบครัวก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญทำมาค้าขายอันใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองศรีวิไล เต็มไปด้วยโภคทรัพย์ทั้งสามคือมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและพระนิพพานสมบัติคิดสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปด้วยสอบประกอบไปด้วยศีลด้วยธรรมก็ขอให้ได้ดังคำมาคำปรารถนาให้มีแต่อายุวันนาสุขาภราปฏิภาณธรรมสารสมบัติมันยืนมันยืน
สาธุ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังสิไปแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังเคลื่อนย้ายสิไปพู้นแหละทำพิธีบวช อยู่วัดบ้านโพนเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีรถอยู่สามคันเนาะพี่น้องไป คือรถฐานกล้องมณีแล้วก็รถของ เอ่อพ่อยามหาโทนเนาะแล้วก็ เอ่อโอ้ผู้ใหญ่บ้านเฮาพี่น้องผู้นั่งอยู่ผู้เป็น หัวหน้านำทางขึ้นรถเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ก็มีรถเอื้อยติ๊กเนาะ
พระมาอยู่วัดอยู่ว่า
โดย
ดีไม่แห้ง
โดย ฮอดวัดบ้านโพนแล้วพี่น้อง คือบ่อนซื้อดอกไม้ คัน เบ่งดอกไม้ไปบูชาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสะโบสิเอาไปบูชาก่อน ขายได้ไดบ่นี่นะขายได้ได
นั่นละหาพัน
บูชาแนวใดอันหนึ่งหาพันบ่
มูซ่าหาพันแม่นหากาบหาพันเก้ากาบสิบพัน
โอ้ อันใหญ่ดิ อันใหญ่สิบพันบ่
โดย
คออันใหญ่ล่ะ นานๆจะได้มาที
แม่น ในการ
ก็ต้องเอาดีที่สุด
คู่ ฝ่ายคู่กัน
โดย นี่พี่น้อง ตอนนี้ซาโบกับสิไปไหว้พระขอพร น้ำเอ่อพอแผ่นทองเหลืองเนาะหรือว่าพระธาตุโพนนั่นเอง ก็สิไปหาไหว้พระขอพรซะก่อนพี่น้อง ขอพรเผื่อ เอฟ ซี น้ำเนาะ โดย ตอนนี้เฮาก็กำลังรอเข้าพิธีบวชเพิ่นก็ ประมาณเออ ใกล้เพลเนาะ สโบก็เลยสิมาไหว้พระก่อนพี่น้อง อันนี้ก็คือ พระธาตุโพนเนาะพี่น้องเนาะที่ ทุกคนทุกสารทิศ เข้ามากราบไหว้ศรัทธา ที่ มีศรัทธาแล้วก็ มากราบไหว้ขอพรเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นมาบนมาบาเนาะ เพิ่นสมหวังแล้วเพิ่นก็มาแก้พี่น้องโอ้ ผู้ ใครเอาลูกให้สัน อันนั้นก็คือศาลาแก่บะเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือสิขึ้นมากราบไหว้ขอพรกับบ่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ หลังจาก ไหว้ขอพรแล้วก็แก้บะเพิ่นก็สิ ตีของร้องเปล่าครอบบอกพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลแก่ สู่ผู้สู่คน ที่เข้ามารับเบิ่งรับชม ช่องสาวโบ ชาแนลเนาะพี่น้อง โดยเฉพาะเจ้าภาพ กองบวชมื้อนี้เนาะคือ แม่วิไล เฮาทางประเทศ ยู เอส เอ เนาะพร้อมครอบครัวขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อแม่เด้อ อ่ะสิขอไหว้พระก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังเตรียมสิขึ้นซิมพี่น้องขึ้นไปทำพิธีบวชเนาะ ตอนนี้พระเพิ่นก็กสิ สิลงมาเลยพ้น ผู้เดินมาถ่าย พ้นพ้น มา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  ยืนถ่ายจนให้มันสุดคนเด้ออีนางเด้อให้มันสุดคนเด้อ อันอย่ายืน กดเลยบ่
เฮามันเงินบ่หลายที่สองคนเฮาปั้นเงินมันเบิด พาดออกไปบังถูกไหมไปโลดเด้
ตอนนี้ก็ ป่อนยามแล้วแหล้วเนาะพี่น้องเฮาก็สิได้เมื่อพี่น้องบ้าน
มันยังบ่ทันเต็ม
<laughs> อยากให้มันเต็มทงให้เขาน้อยมาคายเข่าซะก่อน <laughs>
มึงมึงซื้อข้าวเหมาอยู่บ่อยหน่อย
บ่เฮาบ่ซื้อ
ห่วยมึงซื้อจักหาโลดมาก็ชักก็เอาบุญ
<laughs> ให้เฮาถือหวยซะก่อนเฮาสิซื้อแจก
เออแล้วแต่ฉันน่ะ
อ่าเจริญพร เอฟ ซี ซาโบเออเจโบเนาะเรียบร้อยเนาะ
โดย โดยซาโบแหละ
เออซาโบบ่
โดย
สมบทเรียบร้อยขอมุขขอบใจเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเด้อปลาปลื้มใจแท้
โดย โดย โดย
เนาะหรือว่าเป็นพระภิกษุแล้วเนาะตอนนี้ก็แม่นพระหรือว่านาคเออหรือว่า
โดย
อ่ามอมมอมไม่อ่าสนั่นแหละขอมุขขอบใจไปยังป่า
โดย
อ่าวิไลวัดเนาะ
ป้าวิไลแหละ
อ่าป้าวิไลพร้อมด้วยครอบครัวและก็โยมแฮริสเนาะและก็โยมเอื้อยวัลยาวัลยาเนาะอ่าพร้อมด้วยครอบครัวขอมกขอบใจเจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่ขาดบ่ได้ก็แม่นพระอาจารย์โทนเนาะพระเดชพระคุณอ่าที่ว่าน้ำหนาผ้าทาง ออกตนญาติโยมสาวานสีสว่างเพื่อทุกท่านทุกคนขอสาธุโมทนาบุญกุศลน้ำเจ้าภาพเจ้าศรัทธาขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเจ้าภาพเจ้าศรัทธามีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บไม่มีแต่อายุวันนาสุขะพระมันยืนมันยืนเบิดทุกท่านทุกคนสาธุ
สาธุ
อ่านี่
เนาะพี่น้องสุดท้ายนี่ก็สิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณขอบคุณทุกหม่องทุกบ่อนเด้อที่เข้ามาระเบิงรับชม แล้วก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเนาะเป็นเจ้าภาพกอง บวชกองบุญกองบวชในครั้งนี้ก็ขอให้ครอบครัวของท่านประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเนาะพี่น้องเนาะ ให้พบเจอแต่สิ่งดีๆไปทางใดกะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำบายดี